ปั้นตัวเองจนดังชีวิตพังถูกขังไม่มีกำหนดออก รู้จักจากเรื่องไหน สิบ ผลงานสร้างชื่อพิ้งกี้ ฝาก ห้าสิบสอง ผลงานก่อนรับโทษ ผู้จัดเครียดหนักค้างงานละครอีก สี่ เรื่องเป็นที่น่าตกอกตกใจของแฟนๆละครและแฟนๆวงการบันเทิงไทยอย่างมากสำหรับเรื่องของการถูกสั่งขังและจับกุมตัวนางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชพร้อมคุณแม่ทันทีโดยไม่มีการอนุญาตให้ประกันตัวหลังจากที่ถูกข้อหาเกี่ยวกับ Forex ทรี ดี โดยหลอกลวงร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันยืมเงิน พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช นักแสดงหญิงชาวไทย เกิดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีอายุ สามสิบห้า ปี พิ้งกี้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุได้ เจ็ด ขวบ จากการชักชวนจากแมวมอง โดยเริ่มต้นจากการถ่ายโฆษณา จนได้แสดงละครเรื่องแรกกับทางช่องสาม พิ้งกี้เริ่มเป็นที่รู้จักจากการแสดงเป็นดาวพระศุกร์ตอนเด็กในละครเรื่องดาวพระศุกร์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช โดยได้มีผลงานเพลงกับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ในนามวงบัตบันจี้ พิ้งกี้ก็ได้กลับมาแสดงละครอีกครั้งกับละครเรื่องปิ่นภัยตามมาด้วยกษัตริย์ริตาและน้องเหมียวเขี้ยวเพชร นอกจากผลงานการแสดงภายในประเทศ พิ้งกี้ยังมีผลงานการแสดงในระดับอินเตอร์ โดยเธอได้แสดงภาพยนตร์อินเดียเรื่อง มาร์คแอนเดยา และอีโมเกรามอีโกราชู ผลงานการแสดงเด่นของพิ้งกี้ได้แก่เจ้าหญิงลำซิ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วงเวียนหัวใจ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประกายแสด สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มารยาริษยา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเรือนร่มงิ้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช มีเชื้อสายไทย อังกฤษ จีน มอญ อินเดีย และปากีสถาน โดยเธอเป็นบุตรคนเล็กในบรรดาพี่น้องสามคนของนายสมานชยเดชกับนางสริญญาชยเดช และเธอมีพี่ชายอีกสองคน พิ้งกี้แต่งงานกับอิทธิชวลิตธรรมรงค์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ก็ได้เลิกลากันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากว่าเธอจะสั่งสมชื่อเสียงในวงการมาได้อย่างทุกวันนี้ใช้เวลาไปกว่า สามสิบ ปี และได้สร้างผลงานไว้กว่า ห้าสิบสอง เรื่องด้วยกัน ซึ่งวันนี้เราได้รวมเอา สิบ เรื่องผลงานเด่นๆของสาวพิ้งกี้มาให้ทุกคนได้ชมกัน ว่าเรื่องใดบ้างที่ทำให้แฟนๆละครรู้จักสาวพิ้งกี้ในนามของนักแสดงสาวชาวไทย เริ่มที่เรื่องแรกคือละครเรื่องดาวพระศุกร์ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นละครแจ้งเกิดของเธอ แม้จะเป็นบทตอนเด็ก แต่ก็ทำให้คนจดจำเธอได้ไม่น้อยสาวน้อยร้อยล้าน หนึ่งในผลงานละครที่ดังมากของสาวพิ้งกี้ เป็นละครที่พิ้งกี้ได้แสดงฝีมือทั้งการร้องและแสดงอย่างครบเครื่อง เรื่องราวของสาวน้อยที่รักเพลงลูกทุ่งมุ่งเป็นนักร้องในเมืองใหญ่ ธิดาซาตาน ละครแจ้งเกิดสี่สาวของช่องเจ็ด ละครแนวดราม่าแฟนตาซีที่สี่ตัวละครหลักจะมีพลังพิเศษต่างกันออกไป เป็นละครเป็นแนวดูได้ดูเพลิน ละครที่มีพลังวิเศษอภินิหารคนดูติดหนักมาก วงเวียนหัวใจ ละครที่เคมีพระนางเข้ากันสุดๆ เกิดเป็นคู่จิ้นเวียพิงกี้ เรื่องนี้ดังมาก กระแสการพูดถึงดีมาก ทั้งในและต่างประเทศ หลายคนถึงกับพูดว่าเป็นการคืนฟอร์มของค่ายผู้จัดกันตนาเลยทีเดียว มารยาริษยาเป็นเรื่องที่ปังมาก หลังจากสาวพิงกี้ย้ายช่องสวมบทบาทสุดแซ่บที่ต้องเล่นร้ายแบบถึงทรวงจริงๆ บทบาทดีนี่สาวที่แจ้งเกิดจากการเป็นดาราหน้าใหม่ และตอนนี้เองเธอก็ยังมีผลงานที่ได้รับค้างไว้อีกสี่เรื่องก่อนที่เธอจะถูกจับกุมไป ซึ่งงานนี้กลายเป็นที่หนักใจของช่องและผู้จัดเลยก็ว่าได้ เพราะนี่คือปัญหาที่ไม่มีใครได้เตรียมตัวรับมือไว้ก่อน ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะว่าใครจะได้มาเล่นแทน หรือนางเอกสาวจะได้กลับมาดังเดิม